ครับ
ป่าอุดกัน
วันจันทร์นั่นกะเอ้า มาแล้วครับตัวที่สอง โอเคครับ
เรามาให้ก่อน อ่า อัดกำลังมันนะครับดูดู action ของขันนะครับสิบฟุต โอ้ยฟังเสียงมาดิ โอ้โห โอ้โหไม่ยอมไม่ยอมเลย โอ้โหหนักแน่นแน่นหนักหนักแน่นหนักหนักเอ้ยอย่างนี้สิ
อ้าวอ้าวอืม อ้าว
มันไปทางไหนแล้วไม่เห็นเลย โน่นอยู่โน่นมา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 
มาละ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  เหลืองเหลืองมาละ
เหลืองเหลืองอ่อยอ่อยมาแล้ว โผล่โผล่ขึ้นมาหน่อยแล้วนวลจันทร์ อ๋อตั้งคันเบ็ดไว้อย่างเดียว
อือหืออือหือ
โอ้ เจอแล้วยอมแล้ว เข้าตรงนี้ก็ได้ ตรงไหนก็ได้เออตรงไหนก็ได้มันเออ เขาเลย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 อ่อนละมันยอมแล้วยอมยกธง
ครูครับต้องพูดบ่
เออเนี่ยตักเลยตักเลย
ฟังบ่
เออตักเลย
ฟังกันบ่
ตักเลยตักเลย
ผมฟังบ่ได้นะ
อืม
ฟังกันบ่
เออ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 ตักแล้วเออ
นึกว่าได้แล้วเออ
เออขอบคุณมาก
เออนี่ครับ
ขอบคุณมากเออ
แต่มันต้องมันนะโอ้แต่ฮักเลยไปแปลกไหมเลยนะ
เอ อสุดยอดสุดยอดขอบคุณมากครับ